ก็วันนี้พี่ก็จะมาสุ่ม skin ปืนนะครับผมน้องๆก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับโยโย่นะครับผม
ค่ะ
จุกระบอย
จิกระบาย
นั่นเลยฮะน้องๆนะฮะก็อย่างที่รู้กันนะฮะเดี๋ยวพี่จะสุ่มกล่องที่หนึ่งนะครับผมไปเลยครับ24 ชั่วโมงนะครับผมไม่ได้นะครับกล่องที่สองครับไปเลยครับผม M8 ถาวรไหมครับ ถาวรโอ้โห3 วันนะฮะ
ค่ะ
กล่องที่สามไอ้เหี้ยถาวร ไอ้เหี้ยถาวรถาวร อย่างนี้ต้องแคปหน้าจอครับอย่างนี้ต้องแคปหน้าจอไปอวดนะครับผม นี่ถาวรนะครับผม มันดีจริงๆเราก็ต้องขอบคุณ GM นะครับ ซึ่งพี่ก็ไม่อยากจะโม้เลยนะครับว่าพี่เป็น ลูก GM นะฮะ
กับผม
ก็ไม่ได้อยากจะโม้ครับว่าพี่เป็นลูก GM นะครับ เดี๋ยวเราสุ่มที่เหลือกันเลยนะครับมันจะได้กี่วันนะฮะ อันนี้พี่ซื้อมาในกิจกรรมนะครับล่าสุดนะ พี่ซื้อมาอะไรนะเท่าไหร่วะ100 กว่าเพชรนะครับ ซึ่งว่าคุ้มมากๆเลยนะครับเห็นคนอื่นสุ่ม 4-5,000 เพชรก็ยังไม่ได้นะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ นี่นะครับในกิจกรรมนี้นะครับ
ครับ